อะไรนะ
มีของขวัญอะไรให้น้องกูเดี๋ยวกูขึ้นฝูถ้ากูเมามากๆกูฝากน้องมึงเออกูเมากูไปนอนก่อนได้ปะ
ได้กู
มาหน่อยครับอะ
ไม่ทำอะไรเกินเลยอยู่แล้วเพราะเป็นน้องเพื่อนไงมันไม่ควรทำอยู่แล้ว
เดี๋ยวกูไปนอนสักตีสามตีสี่เนาะ ฝากดูแลน้องด้วยนะ
ทำเมาง่วงกันนอนก็ได้ ครับเพื่อน
เบรกบูทอย่างง่าย
เพื่อนวันนี้ลงกี่โมงเนี่ยยาวๆนะให้คนดูใช่ไหม
เออ
แล้วเรา
ว่าไงน้อง
เราจะกลับกลับวันไหน
เอออย่างว่าหนึ่งลองให้เขาลองรถอยู่ให้เขาลองรถอยู่รอพี่แป๊บ
เพราะว่ากูกูต้องมาพูดก่อนไงเดี๋ยวคนดูน้อย
อ่าอ่าว่าไงเพื่อน
บอกว่าจะกลับวันไหน
สิบแปดครับสิบแปด
แล้ว stream วันไหน
ก็น่าจะสิบเก้าครับเพื่อน
แล้วกลับกลับสิบแปดแล้ว stream ไม่ได้เหรอ stream ไม่ไหวอ่ะ
ดูก่อนครับน้อง
stream บ้านกูไม่ล่ะวันที่สิบเจ็ดอ่ะ
หืม
stream บ้านกูแล้วหรือเปล่า
ไปไปต่อปะ
อะไรนะได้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 
เออ
คอมมึง stream ได้เหรอ
โอ้โหเขาคอมกูก็คอมตัวเดียวกับมึงอ่ะเล่นเกมผีอ่ะเล่นเกมผีกับกูก็ได้ช่องมึงอ่ะ
ไม่เอาเดี๋ยวมันคาช่องมึงไว้เดี๋ยวมึงเห็นอะไรไม่ดี
เดี๋ยวพี่ต๊อด
อะไรไปถึงอะไร
เอาช่องเฮียไม่ได้นะ
กูก็มีช่องมึงอยู่เนี่ย
ใช่ครับเลยพี่
อ๋อโอเค
เนี่ย
เนี่ยกูช่องมึงอยู่เนี่ยพี่อาร์ตเขาเอาเข้าอันเดียวกันเนี่ย
ได้
ใช่ปะวะเนี่ย
ตู้ไฟหน่อยน้อง
ใช่ใช่เนี่ย
ตู้ไฟตรงไอ้เนี่ยครับพี่
เนี่ยก็มีช่องมึงอยู่เนี่ยเพื่อนด้วยเนี่ย
ข้างแลนแลนเทาพี่แลนเทา
test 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 test
โอเคไอ้เหี้ย
ไฟตู้ไฟ
เหลือน
ตู้ไฟตรงนี้ก็ได้พี่ตรงข้างโรงพยาบาลโรงพยาบาลวัดอะข้างโรงพยาบาลวัดก็ได้
รถเต็ม
คนดูมันไม่ง่วงกันเลยเหรอวะ
ไปก่อน
ถ่ายดิถ่าย
ขับไปขับเลย
พี่ลองพี่ลองผมขับฮะเอาที่ไหน
เล่นเกมอะไรดีวะมึงเล่นนะกูฟังนะ
โอเคโอเค
ไม่ไม่ไม่มันมีหูฟังสองตัวฟังได้พร้อมกัน
ตรงนี้เหรอลงไม่ถ่ายดิ
ไม่ดิวันที่สิบหก
อยากลั่น
ต้อง stream วันที่สิบหกไม่ใช่สิบเจ็ดมีของขวัญอะไรให้น้องกูเนี่ย
อะไรนะ
มีของขวัญอะไรให้น้องกูเดี๋ยวกูขึ้นฝูถ้ากูเมามากๆกูฝากน้องมึงเออกูเมากูไปนอนก่อนได้ปะ
ได้กู
มาหน่อยครับอะ
ไม่ทำอะไรเกินเลยอยู่แล้วเพราะเป็นน้องเพื่อนไงมันไม่ควรทำอยู่แล้ว
เดี๋ยวกูไปนอนสักตีสามตีสี่เนาะ
แล้ว
ฝากดูแลน้องด้วยนะ
ทำเมาง่วงกันนอนก็ได้
แล้วมา
ลั่นเลยมิเฮีย
ไปคนเดียวครับเพื่อน
ลั่นเลยครับ
เย้เดี๋ยวนี้มีไม่กันเดียวอ่ะเหรอ
ไปคนเดียว
แล้วพรุ่งนี้เจอกันกี่โมง
ออกบ้านประมาณสองทุ่มสามทุ่ม
ก็ห้าทุ่มใช่ไหม
อืม แล้วเพื่อนอ่ะ
ลั่นเลยไหมครับเฮีย
เพื่อนออกไว
กี่ทุ่มครับ
ถ้าไม่ลั่นผมจะซ่อมมันนะครับ
เพื่อนออกไว
รับเลยไหมเฮีย
กี่ทุ่มอะครับ
รับอะไรเนาะ
ไม่บอก
มันง่วงอะขำเฮีย
ทำไมมึงชอบปั่น
ไปไปไปแลนเทาเดี๋ยวแลนเทาเดี๋ยวไปดูไปดูแลนเทาเดี๋ยว
จังวะมึง
ตรงนี้ไม่ค่อย
มันมันทำไมมึงถึงไปปั่น
แลนเทาแลนเทา
กูเห็นตั้งนานละ
ไหน
ปาก
ตรงเนี้ยตรงเนี้ย
อ๋อคนนี่เหรอ
เออมึงปั่นอยู่นั่นแหละเหมือนแบบคนที่แบบ แบบแบบอยู่ไม่สุขอ่ะ
มันเป็นอะไรไม่รู้ แต่แม่กูยอมรับว่าแม่แม่แม่กูเป็นคนสมาธิสั้นแกมีแต่ว่า อืม แต่ว่ากูอะไม่เป็น แต่แม่เป็นพ่อไม่เป็น
เอาไงเอาเอางี้ ไปตรวจกูไหมเดี๋ยวกูพาทำคลิปไปตรวจเอาไหม
เอาเอาดิเอาเอาไหมล่ะ
เอาไหม
เอาเอามาดิมาดิมาดิเด็กจะได้รู้เลยเอาดิเอามาเอากูเอานะ
เอาเอาดิเอาเดี๋ยวได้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 
ไม่ได้หลอกตัวเองด้วยมาดิ
ตรวจสมาธิสั้นครับตรวจสมาสั้นโรงพยาบาลกรุงเทพพัทยา
ถ่ายคลิปเลยมาดิให้เด็กรู้ไปเลยดิ
เทพพัทยาคลินิกด้านพัฒนาการและและพฤติกรรมนี่แหละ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 
โอ้โห
เนี่ยตอนนี้ลั่นจริง
นี่แหละนี่แหละ
แล้วหมอจะตรวจยังไงอะ
เขาก็ให้มึงทำแบบฝึกหัดมึงก็โกหกตัวเองไอ้เหี้ยมันตรวจไม่ได้หรอกเว้ยคนดู
มันจะโกหกตัวเองยังไง
อ่ะเขาให้ทำเขายังไงเขาต้องถามมันอ่ะมันมันก็ต้องไปตอบอะไรโง่ๆแบบตอบแบบ
เอามึงฆ่ากูเพื่ออะไร
คิดว่าตัวเองไม่เป็นอ่ะถูกปะมันตรวจไม่ได้หรอกไอ้เหี้ยเขาบอกว่ามึงสามารถสมมติเขาถามมึงว่ามึงสามารถมีทำอะไรบางอย่างแบบเป็นชั่วโมงเงี้ยได้ไหมอย่างเช่นอ่านหนังสือเนี่ยเห็นปะมันไม่ได้
อ่านหนังสือเป็นชั่วโมงกูก็กูก็เคยอ่านนะโอ้ไอ้อะตรวจได้พี่โดนจิตวิทยาหมอให้ทำอะไรครับมันมันสั้นอ่ะกูถามหน่อยสั้นกับไม่สั้นมันแตกต่างกันยังไง
กูก็ไม่รู้หรอกก็คนที่สมาธิสั้นก็จะอยู่เฉยๆไม่เป็นทำอะไรแบบจดจ่อไม่ได้ไม่มีสมาธิไม่แน่วแน่
โอ้โห
คือกับกอกอะเออพวกงั้นอะพวกแบบพูดสิบนาทีไปไปอีกแบบไปอีกแบบอะ
ไม่มีนะ
เอลคมแท้
ไปตรวจได้
เอางี้อ่ะไม่ต้องอ่ะได้ได้ได้เดี๋ยวกูเอาเอางี้กูกูให้มึงอ่านหนังสือให้คนดูฟังได้ป่ะนะเอาแค่หน้าเดียวเนี่ยเอาป่ะได้ป่ะเอาป่ะ
จะมานั่งอ่านอะไรเวลานี่กูมันง่วงแล้ว
เอ้าไอ้เหี้ยแค่อ่านหนังสือ
เออก็นั่นแหละ
รายงานก็ได้เนี่ยอ่านรายงานเนี่ยอ่ะ
มาแล้วนี่
อ่านได้ป่ะ
เออนึงเล่นอยู่
ไอ้เหี้ยถ้าอ่านแบบแค่ห้านาทีเดียวอ่ะ
โอ้ยพี่
อ่านอ่านให้ครบอ่ะ
เลยไหมเฮีย
ไม่ไม่ใช่เว้ยคนดูผมอะไม่ได้สมาธิสั้น ผมอะรู้ตัวผมเอง ผมอยู่ได้ ผมทำได้
ไม่พี่
อยู่ที่ผมว่าผมอาจจะทำไหม
มันไม่ได้ผิดมันไม่ได้ผิดอะไรเว้ยสมาธิสั้นอะแค่แค่มึงแค่ไม่ยอมรับเว้ย
ได้
จริงๆมันไม่ได้ผิดอะไรเลยเว้ย
เราหมอชุบ
เอ้าแล้วทำไมกูต้องยอมรับเพราะว่ากูเพราะว่ากูไม่ได้สมาธิสั้น
สวย
กูไปขวามึงไปซ้าย
ลั่นมากลั่น
ก็กูก็กูยังบอกมึงอยู่ว่ากูไม่ได้สมาธิสั้น
ตอนผมให้พี่โชว์พี่สวยพี่ตั๊ด
เออ เดี๋ยวกูหาวิธีแป๊บ
สวยพี่ตั๊ดพี่
กูหาวิธีแป๊บ
ไหวนะพี่ไหว
ไปโรงพยาบาลแม่งเลยจบ
มาเดมาเดไอ้จอ
ตรวจสมาธิ
ที่เพื่อนมึงพูดมาทั้งหมดเข้ามึงทั้งหมดเลยพี่
มา ได้ไหม
มาเดสัตว์
เครื่องหมายสี่เหลี่ยมวัยรุ่นทิสั้น
มาดิสัตว์ ที่เพื่อนมึงพูดมาทั้งหมดเข้ามึงทั้งหมดเลยพี่วัยรุ่นมาอะไร ไปเรื่อย ก็ผมบอกแล้วผมจะโกหกคนดูไปทำอะไร ผมรู้สมาธิผมดี
ต้อมเลยไหม
คนบ้าไม่เคยบอกว่าตัวเองบ้านะพี่
โจทย์ใครหรือเปล่า
ใช่ครับ ใช่
คนเดียวก็เสียงซอยเว้ย
อ่ะพี่ตั๊ดเอาลั่นเลยพี่
มาดิมึงเสียทั้งซอย
โอ้โหไม้เดียวเวอร์ป้า
หาจัดแข่งไอออฟตารีน่าอีกปะ
อย่างคม
จัดดิเฮีย
เออน่าจะมันรอบนี้น่าจะแบบเดือดๆเลย
อ่าเมกะ
จัดไป SMD กูไปไหนก็ไม่รู้
เอ็มดีจะได้หาคนคัดไง ตัวแข่ง เอาไว้สำรองสมมติว่า เอ็ม ดี ชุดหลักออกเขาก็เอาชุดสำรองที่ลงแข่งมา
จัดไปไม่ได้เงินดิเหี้ยจัดไปไม่ได้เสียดิเหี้ย
จัดผู้หญิงล้วนบ้างเฮีย
ไม่รู้กำลังมา
เฮ้ยเฮียคิงมาเฮ้ยเอาเฮียคิงมาเฮียมา
สวัสดีครับพี่ต๊อดสวัสดีครับมาละ
เล่นไหมเฮียหรือว่าอยู่ด้วยกัน
อยู่ด้วยกันครับอยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกัน
เออ
หนึ่งหนึ่งกับกูไหม
ยัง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 ครับยังยัง
นอนดึกแท้อุ้ยลั่นนะลั่นนะลั่นนะ
เอามามามาได้ลั่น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 
ยาเบิด
อุ้ย
สุบเองสุบเองสุบเองเล่นเลยเล่นเลย
เดี๋ยวมีใครเหนื่อยไหมพี่กินไอติมก่อนไหมครับ
เล่นจบยังเพื่อน
ยังยังครับ
ถ้าเล่นจบแล้วอ่านนิทานให้ฟังเรื่องหนึ่งได้ปะ
ได้
แค่เรื่องเดียวอ่าได้นะ
ได้ครับ
อ่าโอเค ได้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 ชัวร์นะ
เออ อ่านได้โตแล้ว
ว่าหาเรื่องให้นะ
เราเนี่ยมีจัดแข่งเมืองไหมแบบชนะได้ของเมืองอะไรงี้ ก็นี่ไงครับ
มีจะแข่งเมืองมีอยู่แล้ว
ไอ้นี่ไงแลนด์ไม่ใช่หรอ
ไอไอไอแลนด์ส่วนหนึ่งแต่ว่าอันนั้นก็อีกส่วนหนึ่งกูจะจัดแข่งไอยี่สิบยี่สิบภายในเมืองก่อนเอาแค่ในเมืองอย่างเดียว
อุ้ย
ไม่ข้างหลังไม่ข้างหลัง
เฮ้ยโทษ
ไอแลนด์ไอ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 แลนด์ก็ ก็หลังหลังประมูลรถแล้วก็แลนด์เลย
ยังยังหมอ
อ๋อจะหลังประมูลรถใช่ไหมเพื่อน
ใช่แล้วก็แลนด์ต่อเลยภายในสามวัน มึงลงสมัครไปแล้วใช่ปะ
ใช่
มึงจะเอาแลนด์ไหน
เออแลนด์มาร์คไม่ได้เพราะว่าแลนด์มาร์คเป็น
เออแลนด์มาร์คไม่ได้ที่เหลือต้องต้องนี่
น่าจะเป็นแลนแลนขาวไม่ก็แลน
กระดาษกลางอ่ะ
ลงเลยครับ
กระดาษกลางใครจะเอาแต่
ไอ้ส
แย่งกันเยอะ
เต็ปโพดเลย
นุกนุกครับนุกนุก
อยากแย่งเหมือนกันว่ะกับสเต็ปโพ
เพราะมันจะได้มันจะได้โลโก้ได้สูตรครบแก๊ง แล้วก็ได้ตู้แก๊ง
เขาไปชุบเพื่อนนะเขาไปชุบเพื่อน
ครับ
เฮ้ย เฮ้ยกูตาย ตัวเป๋มึงอยากเอามีดแล้วกูเนี่ยเฮ้ยเคียคิง
พี่ยักษ์กันหน่อย
โอ้โหเอากูมาทิ้งข้างล่างอีกแล้ว ชุบกูขึ้นมาเลย ไอ้เหี้ย ลงมาชุบกูคนหนึ่งดิไอ้เหี้ย
ต้องไฟใกล้ๆแลนด์ทองของวันเลยนะครับฝากดูด้วย
หรอเพื่อน
ครับแป๊บนึงเพื่อนโดนอยู่เอ้ยยักษ์ โง่ชิบหายเลยไอ้ยักษ์ไอ้เหี้ย โอ้ ตั้งนานไม่ชุบไอ้เย็ดแม่เอ้ยกูงงกับมึงชิบหายเลย เฟส อย่ากระโดดอย่างนั้นโดนอีโม มา โดนโอ้กูว่าละ
จบแล้วยังครับ จบยัง หนูครับ
เอาไอ้นี่แหลมนะไอ้นี่แหลมนะ
เพื่อน
ครับ
เดี๋ยวกูจะให้มึงอ่านนิทานนะ
นิทานอะไรครับ
แล้วมึงก็ต้องบอกกูด้วยว่านิทานเรื่องเนี้ยสอนให้รู้ว่าอะไร แล้วมึงก็ต้องอ่านนะ
จบยังครับ
อ่านแล้วมึงก็อ่านให้คนดูฟังด้วยแล้วมึงก็ต้องคิดตามด้วยว่านิทานเรื่องเนี้ยสอนให้รู้อะไรามึงทำได้โอเคก็แสดงว่ามึงไม่สั้น
ถ้ ไหนมามามา
แป๊บนึงกำลังหาให้อยู่ ต้องซื้อ
เดี๋ยวไปอ่านที่บ้านให้ฟังแล้วกันเพื่อนรถนี้เล่นก่อน
กูไม่กูอยากอ่านไม่ต้อง
เอ้ยไม่มันง่วงมันง่วงด้วยมันบวกง่วงด้วย
เฮ้ยมันแค่อ่านนิทานเอง
เพราะเดี๋ยวที่ห้าไปแล้ว
อะไร
บวกง่วงด้วย
เดี๋ยวมึงบอกยาวๆเอ้ยเห็นป่ะเนี่ยสั้นไหมคนดูสั้นไม่สั้นนี่นี่นี่
โอ้เพื่อนกูโอ้โหแปดชั่วโมงนะ
หมอเข้าพื้นที่แล้วครับ
เดินทางอีกเนี่ย
หมอเข้าพื้นที่แล้ว
คนในเมืองเนี่ยเนี่ยที่สั้นหมอเข้าพื้นที่ยังไม่ยุดเลย
เมื่อกี้เมื่อกี้ตอบผมว่าอะไรเดี๋ยววันนี้ที่ตีมยาวๆไอ้ยังคุยแป๊บเดียวมาสั้นแล้วมาจะลงแล้ว
จริงนะ
ขึ้นไม่ได้โอ้ย
ไม่ก็บอกแล้วนี่ไงเพื่อนมันโอ้โหไอ้เหี้ยมันเหนื่อยเฮียเดี๋ยวก็อ่านให้ฟังมันอ่านได้กูก็คนปกตินี่แหละถ้าคนสมาธิสั้นมันจะมันมันจะทำอะไรไม่ได้ได้ยังไงงั้นกูจะทำของไม่เป็นได้ไง
ครับหมอ
ก็มึงไม่ได้มันคนที่มาสมาธิสั้นมันไม่ได้เป็นคนแบบทำอะไรไม่ได้มันก็ทำได้
อืม
ก็เป็นคนปกติเนี่ยแหละแต่แค่มึงไม่ยอมรับ
จะยอมรับเรื่องก็กูไม่ได้เป็นเพื่อนจะมาใส่
เจอกันอัลบั้มหน้าครับ
รอด้วยรอด้วยเฮียรอด้วยรอด้วยเฮีย
ได้ครับพี่ตู้ต่อไปตู้
เหมือนจะมีหลังโกลองบอกง่วง
พาวครับพาว
ผมก็เล่นให้เฉพาะสมาชิก
ลั่นลั่นเลยครับเฮีย
เออเพื่อนจะเปิดสมาธิเหรอ
หมดแล้วหมดยัง
คนละกี่บาทอันนี้บอกบอกไปยัง
ร้อยเก้าเก้า
ร้อยเก้าเก้าทำทำทำอะไรได้มั่ง
แชร์จอเล่นอยู่
หลังหลังลง stream ถูกป่ะ
ใช่
พี่ต้อยไม่เห็นตู้ที่ผม
ขั้นต่ำวันละกี่ชั่วโมง
ตามมา
สาม
อันนี้ต่อเดือนใช่ป่ะหรือว่ารอบเดียวมันมีมีรอบเดียวไหมมีแบบจ่ายรอบเดียวจบไหม
รอบเดียวจบเลยครับ
รอบเดียวจบกี่บาท
ต่อเดือนไม่มีรอบเดียวจบมีต่อเดือนครับ
ก็ต่อเดือนร้อยเก้าเก้าก็รอบเดียวจบก็เป็นเก้าเก้าเก้าไง
ใช่
ดีป่ะ
ฮะ
ก็รอบเดียวจบ
ไม่เอาอย่าต่อเดือนไม่เอาเก้าเก้า
เดือนเท่าไหร่
เดือนเก้าเก้า
เก้าสิบเก้าบาท
ใช่วันละสองสามชั่วโมงเนาะเล่นแบบให้ดูสี่อะไรอย่างเงี้ยหลังโก
ซื้อของอ่ะพี่
เออว่ะอันนี้จะเริ่มรับวันไหนเนี่ย
เดี๋ยวคิดก่อน
อันนี้รับจริงไหมในที่พูดจริงหรือพูดไปเรื่อยเนี่ย
พูดจริงบางทีแบบอยากมันอยากดูต่อลงมันข้างไง เมื่อกี้
ไม่มึงก็ตั้งมึงก็ตั้งเวลาไปสิทุกวันมาสองทุ่มถึงตีสามแล้วก็ตีสี่
โอ้ยด่านพูดเพื่อน
อ่ะสองทุ่มอ่ะถึงตีสองอ่ะ
อืม
แล้วจากนั้นก็ตีสามถึงเมืองลีเจ็ดโมงอย่างเงี้ย
โอ้
ได้สี่ชั่วโมงอะ
นไป สามพอ อาจจะมีแถมไงแล้วแต่อารมณ์หน้างานเนาะเราเขาบอกไม่กันไม่ได้ครับแบบนั้น
กี่บาทนะเพื่อน
ร้อยเก้าเก้าครับ
นั่นไงเมื่อกี้ตอบเท่าไหร่ครับคนดูเนี่ยคิดเงินง่ายๆเมื่อกี้มึงตอบเท่าไหร่มึงจำได้ปะ
ฮะ ร้อยเก้าเก้ากูก็ยังพูดอยู่มึงจำไม่ได้จริงเหรอ
รอบแรก ร้อยเก้าเก้ารอบแร
ก็ใช่
กมึงตอบร้อยเก้าเก้า
ถูกก็มึงถามอีกที
รอบสองมึงตอบเท่าไหร่
ร้อยเก้าเก้าเมื่อกี้ไง
นั่นไงลองถามคนดูดู
เก้าเก้าไม่ไหวครับ
ก็น่ะ
ไปหน้าเลย
ที่สั้นไหมคนดูก็ไปเรื่อยอะสมองไปพูดแบบจักก็งงไปหมดละเดี๋ยวเก้าเก้าเดี๋ยวร้อยเก้าเก้าเดี๋ยวนั่นเดี๋ยวนี่กูงงกับมึงไว้เฮ้ยสรุปกี่บาท
ร้อยเก้าเก้าเนี่ยเดี๋ยวลงไปเล่นไอ้ story สี่แล้วเดี๋ยวโดนใบเขารอเขารอ
ในครั้งดึกคืนหนึ่งฉันฝันถึงเธอ
แล้วก็ไปเล่นไอ้นี่ เกมอื่นๆด้วยเล่นกับเพื่อนเลยให้เด็กดู
แล้วจะเริ่มแล้วมึงจะรับยังไงอะถ้าคนโดมามันจะไล่ add Discord ยังไงมันงงนะ
ก็ไม่ต้องงงไงเดี๋ยวเอาบัญชีเพื่อนยืมกับบัญชีเพื่อนทำ
ทำยังไงกูถามหน่อย
ก็ส่งพร้อมชื่อเฟซเนี่ยครับเอา wallet อย่างเดียว ธนาคารไม่รับ เพราะเพราะว่า
Discord มัน add กันยากนะ
ไม่เพราะว่าเพราะว่า wallet มันใส่ข้อความได้ไม่ใช่เหรอ
ใช่
ธนาคารใส่ข้อความไม่ได้ถูกไหม
ใช่
เออนั่นแหละ
เอาแบบนี้เลยไหมล่ะ เอาของไอตัวหน้าเว็บอะกดเติมปุ๊บ แล้วก็ได้ whitelist ใน Discord นั้นเลย
อืมอันนี้อยากทำอยู่ เลยให้เด็กมันดูบางทีแม่งบอกว่าขออยากดูเล่นมาแชร์จอวันนั้น
มันมีอยู่แล้ว
อุ้ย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 
ตอนตอนเล่น Minecraft เนาะไอ้เหี้ยนั่นแม่งเข้ามามาดูกูเป็นสามสิบหกสิบคนอะดูฟรีอะ
ลั่นเลยนี่เนาะ
เราตั้งเป้าเดือนได้อยากได้ประมาณกี่คนครับ
อะไรนะเฮีย
ตั้งเป้าอยากได้ประมาณกี่คนครับ
แป๊บนึงดิ
ตายตาย
ชูเองชูเอง
เดือนละร้อยคนก็พอแล้วครับเฮียมึงเฮียอะไรไอ้สัตว์มาดิสัตว์มาดิสัตว์ถามน้องกูนะเป็นเฮียอะไรไอ้สัตว์เป็นเฮียอะไรไอ้สัตว์เป็นเฮียอะไรสัตว์เป็นเฮียอะไรสัตว์ เป็นเฮียอะไรสัตว์
พี่ต๊อด
เป็นเฮียอะไรสัตว์ สวยน้อง มาพระเอกเหรอมึง
โทษโทษผมผม
โอเค ร้อยห้าสิบก็รวมอยู่ในนั้นแหละน้อง ชั่วโมงอ่ะ
เฮียคิงเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เอ้ยขอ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 อันนี้นะเพี้ยนเพี้ยนสามสามสองสอง
เคมดว่ะ
เอาเอาบนเลยบนเลย
หิวข้าวว่ะ กินข้าวอะไรดีวะ
ให้เลือกให้ไหม
เออ
กะเพราปลาหมึก
โอ้เคยกินแล้ว
เออไม่งั้นอ่า ผัดพริกแกงหมูกรอบ
มันไม่มีขายเวลานี้
ข้าวไข่ดาว
อันนั้นต้องทอดเองขี้ข้าน
มาม่า
อันนั้นต้องทำเองกินกินแล้วก่อนนอนแล้วมันท้องอืด
เค เอฟ ซี
อันนั้นต้องไปในตัวเมืองเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมง
หมูปิ้ง
หมูปิ้งนั้นน่าจะกินได้เลยไปหน้าบ้าน
ไปกินหมูปิ้งเนาะ
อืม
แล้วพวกนี้มีหามีมีนัดสาวกรุงเทพไหมเนี่ยพวกเนี้ย
ไม่มีมี
ไม่ไม่ไม่มีเลยพี่ไม่ได้รับเลย
ไม่ได้สนใจอย่างนั้นเลย
ครับผม
เพื่อนกูแม่งแน่ว่ะ
ไม่อย่างอะไรแบบนั้นหรอกรบกวน
เจอกันอัลบั้มหน้านะครับ
ข้างหลัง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 
เพื่อนกูแม่งแน่ว่ะ
ข้างหลังข้างหลังข้างหลังบอกเขานี่ข้างหลัง
ข้างหลังข้างหลังข้างหลังอ่า
เหมือนได้ยินนะพี่
ไม่รู้เปิดสติ
โพสเลยโพสเลยก็ได้
ตรงเนี้ยมันตรงเนี้ยมัน
นี่
ตรงเนี้ยตรงเนี้ยคือ
เนี่ยแหละเนี่ยแหละลั่นจริง
ลั่นมากเพื่อนเดี๋ยวดูหมายกูโคตรออกอ่ะ เพื่อนดูนะ
ได้ครับเพื่อน
หมายออกจัดตีคู่
รอแป๊บนึงได้ไหมครับเฮีย
ได้ครับ
ผมรอเพื่อนผมแป๊บนึงผมคนเดียวไม่น่าไหวอะเฮีย
ซื้ออะไรมากินดีโบ หมูปิ้งไหมเหมือนเดิมเหมือนเดิมจะกินแหนมด้วยอ่ะแหนมมาอันหนึ่งก็ได้สองอันก็ได้
แต่มีพริกปะ
ตูดไก่หนังไก่ขนาดสองแหนมมึงกินพริกใส่พริกด้วยเหรอก็ไม่ค่อยกินใส่พริกเอ้ยไอ้เฮียเอ้ยมึงจะถามทำเฮียอะไรเนี่ยเพื่อนเป็นนึง
ครับ
กูยังไม่ถามอะไรเลย
ต้องแถมแหนมพริกอ่ะ เอ้ามึงปล่อยซบวะแล้วก็ตายหรอกพ่อ
กดผิดกดผิด
เป็นเฮียอะไรสัตว์เป็นเฮียอะไรเนี่ย
ทำทรงขี้คานอิตะ มีแต่นุกทำให้กินไข่ ก็เกาตูดก็ล้าง
เป็นไอ้เหี้ยอะไร
หำก็ทาแป้ง บายอิตะ ในก
โอ้ยเป็นที่อะไรสัตว์ปล่อยดิ เป็นที่อะไรกับน้องกู เป็นที่อะไรกับน้องกู เป็นที่อะไรตายหมด ฟังชุดหน่อยฟังชุดหน่อยน้อง อะไรทำไมกูจะทำไม่เป็น เป็นที่อะไรอะ เป็นโอ้ไอ้เหี้ย จะมาแทงเขาแล้วกูหายเหี้ยอะไรวะพ่ออ่ะ กูรั่วเลย โอ้